สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้ เป็น EP 2 ของแต่งตัวไม่เป็นทำยังไงนะคะ EP แรกโค้ชพูดถึงเรื่องของ fitting หรือความพอดีไปแล้วนะ ก็หวังว่าหลายคนที่ได้ดูนะ เอาจริงๆเนี่ย fitting เนี่ยสำคัญมากนะ บางทีอาจจะแค่ fitting อย่างเดียวนะเราก็รอดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดพอ fitting ปุ๊บทำไปแล้วนะจ๊ะยังรู้สึกว่ายังมีความในใจต้องการจะไปต่อนะ EP 2 ก็เลยจะพูดถึงเรื่องของการแต่งนะ การแต่งตัวสำหรับคนที่เริ่มแต่งตัวนะ คอนเซปต์ของ Minimal Style ค่ะ Minimal Style จริงๆเนี่ยมันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ ที่อยากจะให้ EP นี้พูดเรื่องของ Minimal Style เนี่ยเพราะว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มจะแต่งตัวเนี่ยนะคะ การที่เราเยอะชิ้นเยอะสิ่งนะมันทำให้โอกาสพลาดเยอะงั้นถ้าเกิดว่าเรามาน้อยๆ อย่างเช่น ผมก็มินิมอลอาจจะเป็นบ๊อบเป็นซอยนะแต่งหน้าเป็นมินิมอลมันจะไม่ค่อยพลาดค่ะพวกเรา ในมุมของ minimal style นี่นะคะเราอาจจะลองใส่แบบนี้ก็ได้ สมมติถ้าเรา fitting ดีแล้วใน EP แรกใช่ไหมคะ ใน step ที่2เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าในมุมของมินิมอลอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งสไตล์ที่เป็น classic style อย่างเช่น การใส่ กางเกงตัวเสื้อตัวนะ minimal style อาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้ คอนเซปต์ของ Minimal Style นี่นะคะ เราอาจจะใส่เป็นชิ้นเดียวอย่างเช่น dress นะก็ง่ายนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกตัวอ้วนเราก็ใส่ dress สีเข้มนะไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำสีอะไรก็สุดแท้แต่ ถ้าเรารู้สึกเราไม่ตัวอ้วน เราก็ใส่สีสุดแท้แต่เรานะเป็นสีเดียวก็ได้นะเวลาที่เราใส่ประมาณแบบนี้นะคะ โอกาสพลาดมันจะค่อนข้างน้อยนะ ถ้าไปประกอบร่างกับ EP แรกก็คือเรื่องของพอดีโค้ชบอกเลยว่าแค่นี้ก็เลิศแล้วเนาะนะคะ ก็ไปลองดูกันนะคะในคอนเซปต์ของ Minimal Style เนี่ยก็อยากจะให้คลุมตั้งแต่ ผมนะ เมคอัพ เสื้อผ้านะ แล้ว EP หน้าเรามาตามกันต่อว่าถ้าเราแต่งตัวไม่เป็นเราจะไปต่อยังไงค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีงามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่อยากจะแต่งตัว โค้ชบอกเลยว่าไม่ว่าใครก็ดูดีขึ้นได้อีกค่ะ แล้วเจอกับคลิปดีๆแบบนี้ได้ใหม่กับโค้ชได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนละกัน See you later.